อุ๊ยเธอมาช้อปปิ้งเหรอ แหมถือถุงช้อปปิ้งมาซะสวยเลยเนาะ ตัวเขียวอือเลยเนี่ย มีสีตาด้วย แม่ดูสีตลกชะมัดเลยตัวเนี้ย เอ้า แม่หายไปไหน แม่ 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 เฮ้ยไม่ใช่แม่ แม่ ไม่ใช่แม่ แม่ ไม่ใช่แม่ แม่ แม่อยู่ไหนเนี่ย เดินมาด้วยกันอยู่ดีๆ หายไปได้ยังไง แล้วที่นี่ก็กว้างใหญ่เหลือเกิน เราจะไปหาแม่ที่ไหนเนี่ย แม่แม่แม่อยู่ไหน แม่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  แม่ไปไหน แม่หายไปไหนเนี่ย เราต้องตายอยู่ในห้างนี้แน่ๆเลย โทรศัพท์ก็ไม่มี โทรหาแม่ก็ไม่ได้ ทำไงดีเนี่ย แม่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 อุ๊ยไอติมน่ากินชะมัดเลย ซื้อไอติมก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยหาแม่ทีหลัง น่ากินชะมัดเลย ขอชิมสักหน่อยสิ อร่อย อร่อยจริงๆนะเนี่ย โอ้โห ไม่เสียดายเลยแล้วเมื่อกี้เราจะทำอะไรนะ ลืม
ตัวนี้ก็สวยนะเฌอแตม เอามิเนี่ยแม่ซื้อให้เลย เอ้าเฌอแตมเฌอแตมทำไมเฌอแตมกลายเป็นหุ่นไปแล้วตายแล้วลูกฉันโดนอะไรเข้าไปกลายเป็นหุ่นตัวแข็งโป๊กเลยเฌอแตมเฌอแตมอุ้ยไม่ใช่ละเฌอแตมไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นี่ เอ้าแล้วเฌอแตมหายไปไหนเนี่ยแย่แล้วลูกหายโอ้ยไปหาลูกก่อนดีกว่าไปหาลูกก่อนดีกว่าตายแล้วเฌอแตมโอ้ยเฌอแตมอยู่ไหน
อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย อุ้ยเสื้อตัวนั้นก็สวย ไม่เอาอะไม่ซื้อหรอก ปากกาอะไรเนี่ย สีสวยจัง โห ลองเขียนหน่อยดีกว่า สีดำด้วย เขียนดีซะด้วย เท่าไหร่เนี่ย ดูสิ600โอ้ยตังค์หมดแล้วอะไม่มีตังค์ซื้อ ไปดีกว่า
เฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหนเฌอแตมอยู่ไหนฮะ หุย เหมือนได้กลิ่นเฌอแตมแถวๆนี้ เฌอแตมต้องมาแวะแถวๆนี้แน่ๆเลย กลิ่นเหมือนจะไปทางนู้น
อุ๊ยแผนที่ดูหน่อยดีกว่าว่ามีตรงไหนน่าเที่ยวมั่ง ที่เราอยู่ตรงนี้ ไปตรงไหนดีน่าไปฮาร์เบอร์แลนด์ดีไหมนะ ฮาร์เบอร์แลนด์ดีกว่า
เฌอแตมเฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหนเนี่ยเฌอแตม อุ๊ยกลิ่นหายไปตรงนี้เนี่ยเฌอแตมหายไปไหนแล้วเนี่ยตรงนี้มีบันไดเลื่อน หรืออาจจะขึ้นไปข้างบน แต่ตรงนี้ก็มีบันไดเลื่อนนี่นา หรือจะลงไปข้างล่าง ไม่ได้การละเป่ายิงฉุบดีกว่าว่าจะขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างดีเป่ายิงฉุบ ข้างซ้ายชนะขึ้นข้างบน
อ่ะไปเดินตรงดูดีกว่า
ต้องขึ้นไปข้างบน เฮ้ย โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยลูกเราหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฌอแตมหายไปไหนเนี่ยโอ้ย เฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหน
อิ่มแล้ว เอ๊ะนี่เรากำลังจะทำอะไรนะ อ๋อนึกออกแล้ว กินอิ่มแล้วก็นึกออกเลยทันที เรากำลังจะไปซื้อของเล่น ใช่แล้วไปซื้อของเล่นดีกว่า ของเล่นอยู่ข้างบน
เฌอแตมหายไปไหน เฌอแตม ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฌอแตมเฌอแตมหายไปไหนเนี่ยเฌอแตมนี่เราจะเดาถูกทางไหมเนี่ยกลิ่นก็หายไปแล้วด้วย ถ้าหาไม่เจอนะแย่แน่ๆเลยไม่รู้ป่านนี้เฌอแตมจะไปตกระกำลำบากอยู่ขนาดไหนต้องใจเสียต้องเศร้ามากแน่เลยที่หลงกับแม่เนี่ย สงสารลูกจังเลยเราไม่น่าคลาดสายตาเลยทำลูกหายโถแม่ผิดเองเฌอแตมรู้แล้วหลงกันแบบนี้เฌอแตมจะต้องไปเดินดูของเล่นแน่ๆเลยไปดูร้านของเล่นดีกว่า
อุ้ยโต๊ะนี้อะไรอ่ะน่ารักจังเลย เอาไปถ้าทางจะเล่นสนุก ตรงนี้ใส่สลาม ตรงนี้ใส่ทราย ไม่สิ ตรงนี้ต้องใส่ทราย เพราะว่ามีน้ำตรงนี้ และตรงนี้ก็ใส่น้ำปกติ และตรงนี้เอาไปใส่บาร์บอก โอ้ เป็นโต๊ะน่ารักชะมัดเลย แต่เด็กแบบ ดูอย่างอื่นดีกว่า โอ้ยน้องคนนี้ก็น่ารัก เอาไปเลี้ยงมันหยุดดีไหม มีเซตเลี้ยงเด็ก แล้วก็ มีเซตอาบน้ำเด็กหู ครบเลย เอาไปเป็นครอบครัวดีไหมเนี่ย เสื้อผ้าก็มี โอ้ย น่ารักสุดๆ อยากได้ใช่ไหม
เฌอแตมเฌอแตมอยู่นี่หรือเปล่าเนี่ยเฌอแตมอยู่ไหน
อุ้ยตรงนี้ตุ๊กตาสควิชเมโล่เต็มเลยอะ อยากได้มากเลย อุ้ยตัวนี้บ้านเรายังไม่มี แมวนั้นก็ยังไม่มี อุ้ยตัวนี้เรามีตัวเล็ก เอาตัวใหญ่ไปเป็นแม่ดีไหมโอ้ไม่มีตังค์ไม่เอาดีกว่า โอ้ย Baby Alive นี่ก็อยากได้โห อันนี้มาเป็นเซตเลยอะเซตทำขนมน่าเล่นชะมัดทำเสร็จปุ๊บก็ป้อนปั๊บน้องอิ่มเลย อันเนี้ยเหมาะกับเรา คนไม่มีน้อง เลี้ยงตุ๊กตาเป็นน้องก็ได้ มีอะไรน่าไปดูดีกว่า
โอ้ยเฌอแตมเฌอแตมโอ้ยซอยนี้ก็ไม่มี
โอ้โห My Little Pony Oh my god เยอะไปหมดเลย อยากได้ทั้งนั้นเลย อุ้ยตัวนี้ตัวอะไรอะ <gasps> น่ารักจังเลยตัวเนี้ยโอ้เอาออกได้ด้วย ตุ๊กตาอะไรเนี่ย ถ้ามีตังค์นะจะซื้อให้หมดเลยดูสิตัวนี้ตาสีชมพูแป๋วแหววเลยถืออะไรเนี่ยโอ้ my gosh น่ารักอุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก โอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้แต่ไม่มีตังค์ <gasps> ทำไมตัวนี้ ตัวสีเทา สวยใช่ไหม
โอ้ยอยู่ไหนอะลูกฉันอยู่ไหนอะลูกฉันเนี่ยเฮ้ยเฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหนเนี่ยเฌอแตมโอ้ยเฌอแตมโอ้ยตรงนี้ก็ไม่มี
โอ้ย LOL น่าเล่นชะมัดเลย <gasps> เดี๋ยวนี้เขาทำกันอย่างนี้ด้วยเหรอ เป็นบ้านเขาหน้าตาอย่างนี้ก็เลยเหรอเดี๋ยวนี้โหตัวนี้มีตัวสูงๆด้วยและมีแบบตัวจิ๋วๆอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เฌอแตมเฌอแตมอุ้ยเฌอแตมเฌอแตมต้องอยู่ในชุดเจ้าหญิงพวกนี้แน่ๆเลยเฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหนเฌอแตมเฌอแตมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มี
อุ้ยกล่องนี้ดีโอ้อีกกล่องนี้ดีกว่าโหใหญ่มากเลยอะตุ๊กตาเอ็นแคนโตโอ้โห การ์ตูนเรื่องโปรดเราเลยเฮ้ย อยากได้สุดๆเลยเนี้ยแต่ไม่มีตังค์ เก็บดีกว่า อุ้ยอันนี้ขี่ม้าด้วยอะม้ายูนิคอร์นด้วยโหอันนี้เขาเป็นคุณหมอมีม้าด้วยโหมีถุงมือด้วย ตัวนี้ก็เป็นคุณหมอโอ้ my god ตัวนี้เป็นตัวที่เราอยากได้นี่นะโหลแมจิกอมเพียงอมเพียงโอ้ยอยากได้อย่างเงี้ยโอ้โห ตัวนี้ตัวอะไรอะเฮ้ย เอ้า มันหลับตาเปิดตาได้ด้วย โอ้ my god ไปนอนเถอะไปนอนเถอะ
โอ้ยเฌอแตมโอ้ยเฌอแตมอยู่ไหนเนี่ยเฌอแตมเฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหนเนี่ยเฌอแตมโอ้ย หาไม่เจอหามาทั่วห้างนี่หายังไงก็หาไม่เจอ หามาทั่วห้างแล้วหาไม่เจอเลยหมดแรงแล้วเนี่ย
โอ้ยเชฟทำสร้อยอันนี้ก็น่ารักกล่องใหญ่ดีด้วยสวยมากเลยอ่ะ <gasps> มันมากกว่าสร้อยด้วยเนี่ยเราสามารถทำให้ผมเราดูสวยขึ้นได้ ฮะแล้วเสียงใครมาร้องไห้แถวนี้เนี่ย แม่ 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 แม่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฌอแตมเฌอแตม โหหายไปไหนมาตกใจมากไหมลูกตกใจขวัญเสียเลยใช่ไหมโถ
ว้าว
โถโถโถ ขวัญเอ้ยขวัญมาขอโทษนะแม่จะไม่ทำเฌอแตมหายแล้ว
โอเคโอ้แม่แม่เจอแม่พอดีเลยแม่แม่ซื้อนี้ให้หน่อยได้ไหม
ฮะทำไมเฌอแตมอยากได้อันนี้เหรอได้เลยซื้อเลยไปเอามาเลย มามามาโถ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  ไปไปไปเราไปจ่ายเงินกันเลยนะเฌอแตมเด้อ เฌอแตมเฌอแตมโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเฌอแตมเฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหนเนี่ยเฌอแตม เฌอแตมอะ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ